ส่วนเรื่องที่สองนะคะ เรื่อง 4E ที่เป็นประเด็นที่แฟนๆสงสัยทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ้ายเองฝ้ายก็สงสัย เรื่องมันเริ่มอย่างนี้ค่ะว่า คือฝ้ายอ่ะก็ไม่ได้ทราบว่าฝ้ายจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น แต่ฝ้ายก็มาทราบตรงที่มีอิโมจิ มีการคาดเดากันต่างๆนานาว่าเป็นคู่รักต่างวัย เป็นสัญลักษณ์ดอกทานตะวันฟองสบู่ ซึ่งแฟนๆก็น่าจะคาดเดากันได้ว่าเป็นคู่ใคร ฝ้ายก็ทราบเหมือนที่ทุกคนทราบ แต่ว่าส่วนเรื่องที่ทางค่ายจะไปคุยอะไรกับทางผู้ใหญ่อันนี้ฝ้ายไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่า ก็ มีสายจากผู้ใหญ่ถามฝ้ายว่า เฮ้ยทำไมไม่เล่น ฝ้ายก็เลยบอกว่าฝ้ายเนี่ยเหรอไม่เล่น ฝ้ายอยากเล่นจะตาย 4E เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆแล้วแฟนๆรอคอยเหมือนเป็นจักรวาล GL อะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสาเหตุอะไรฝ้ายไม่ทราบฝ้ายก็ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้มีโอกาสร่วมงานกันนะ แล้วก็ยังมีอีกสายหนึ่ง ก็ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ใน 4E อีกเช่นกันถามฝ้ายว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทะเลาะกันจนเล่น ด้วยกันไม่ได้เลยเหรอมีปัญหากันจนต้องยกกองจริงไหม ฝ้ายขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่า เราไม่เคยมีปัญหากันจนต้องยกกองไม่เคยมีปัญหากันจนทำงานไม่ได้ ไม่เคยมี เราทำงานด้วยกันด้วยดีมาตลอด ฝ้ายยังชมน้องอยู่เลยว่าน้องเป็นคนเก่ง เราผ่านไปด้วยกันนะเวลามีเรื่องอะไรเรากอดกันก่อนเข้าฉากเรา เป็น partner ที่ดีต่อกันฝ้ายค่อนข้างมั่นใจ แต่ด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ ฝ้ายไม่ทราบ ทำไมเขาถึงถามแบบนี้แต่ฝ้ายได้พูดยืนยันไปแล้วว่า ไม่ใช่ฝ้ายที่ไม่อยากเล่น ฝ้ายอยากเล่นมากๆแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่า สิ่งที่ได้ยินมาเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ถ้าถามฝ้ายโหพี่ฝ้ายอยู่ช่อง7อะ ตอนนั้นอะ ถ้าจะมีเหตุผลว่าฝ้ายไม่ทนแดดทนร้อนมันเป็นไปไม่ได้อะพี่ ฝ้ายไม่ได้เพิ่งทำงานเป็นอาชีพนักแสดงแค่วันนี้หรือเมื่อวานอะ ฝ้ายทำงานอาชีพนักแสดงมาก็หลายปีแล้ว อันนั้นก็ฝ้ายก็ไม่ทราบจริงๆฝ้ายก็ยังหาคำตอบอยู่แต่วันนี้นะคะวันนี้ ฝ้ายได้ความกรุณาจากผู้ใหญ่ที่เป็นหนึ่งในผู้จัด 4E นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีการโฟนหาท่านเลยว่า เรื่องราวข้อเท็จจริงเป็นยังไง ทุกวันนี้ พี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านก็ยัง ให้ความเอ็นดูฝ้าย ฝ้ายก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังข้อเท็จจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะฝ้ายก็แถลงข่าวอยู่นะคะ แล้วก็ขอความ กรุณาจากพี่ตุ๊กนะคะ ที่เป็น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ฝ้ายรักแล้วก็เคารพนะคะ ก็อยากจะ แถลงไขให้กับแฟนๆ หรือไขข้อสงสัยที่ทุกคนไม่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้นะคะ หรืออาจจะเข้าใจกันไปผิดไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อยากฟังจากพี่ตุ๊กค่ะ ก็ขอความกรุณาพี่ตุ๊กเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ฮัลโหล
หมายให้เริ่มเล่าว่าอะไรคะ
อ๋อ ให้เริ่มเล่าเรื่อง 4E อะค่ะ ที่เป็นประเด็นในข้อสงสัยว่า ฝ้ายไม่อยากเล่นจริงไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรา เคยคุยกันเมื่อตอนนู้นที่มีประเด็นแรกๆอะค่ะ ข้อเท็จจริง
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ขณะนี้เวลาบ่าย 2:27 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะคะทุกท่านที่มาร่วมฟัง แถลงข่าวของฝ้ายก็ขอบคุณที่สนับสนุนฝ้ายนะคะ ตอนที่พี่ตัดสินใจลงทุนทำ 4elements ก็ทราบว่าจะมีคู่ ฝ้ายโยโกะ อิงฟ้าชาลอต ฟรีนเบค น้ำหนึ่งเนย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทางเจ้าของค่ายของฝ้ายได้มาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัวจากการ แสดง 4elements ของฝ้ายโยโกะ แล้วก็เหตุผลที่ให้ก็คือว่า เกรงว่า ถ้าหากน้องสองคนมาเล่นแล้วอาจจะ ไม่สามารถรับผิดชอบความเสียหายได้ ถ้าหากว่าน้องสองคนไม่สามารถ ทำงานได้ ด้วยกันอย่างราบรื่น ประมาณนี้ค่ะฝ้ายค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ต้องเล่ามากกว่านี้เปล่าคะ ทุกท่านมีใครอยากทราบอะไรบ้างหรือเปล่าคะก็น่าจะ ครบถ้วน
พี่ๆอยากทราบอะไรไหมคะ
ตามใจความ
ค่ะ
คือวันที่ partner คนเก่ามาแถลงข่าวแล้วพี่ได้ถามประเด็นนี้ไปเขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมา
ค่ะ เขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมาจาก 4elements ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอก คืองี้ค่ะพี่ตุ๊กทางพี่ๆสื่อมวลชนบอกว่า ครั้งที่แล้วอะค่ะที่ได้ไปแถลงข่าวค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อจาก 4elements ว่าจะเล่น ใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่มันก็จะแปลกนะคะถ้าไม่ได้รับการติดต่อแล้วสามารถมาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัว คือถ้าหากว่ามีคนเดินมาแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ว่าจะขอถอนตัวจากการร่วม งานก็แสดงว่าต้องมีเหตุ ที่ได้รับเชิญแล้วถึงได้ขอถอนตัวไปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ แล้วมีพี่ๆคนไหนสงสัยอะไรอีกไหมคะ
ให้ฝ้าย
ไม่งั้นฝ้ายประเด็นต่อไปเดี๋ยวพี่ถามตอนจบทีเดียวเอา
ประเด็นต่อไป
โอเคค่ะ
ที่วันนี้ฝ้ายอยากพูดพี่จะได้ถามได้ทีละประเด็น
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณที่กรุณาค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านฝ้ายขอให้ทุกอย่างราบรื่นขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะก็อย่างที่ทราบไปเลยเพราะว่าฝ้ายก็ทราบพร้อมทุกๆคน แต่จะไม่มีการที่ออกมาจากฝ้ายแน่นอนว่าฝ้ายไม่อยากเล่นเรื่องนี้ฝ้ายเลยไม่รับเล่นไม่ใช่ฝ้ายพูดเสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ้ายอยากเล่นด้วยความเต็มใจ แล้วก็รอว่าภาวนาด้วยซ้ำว่าวันที่มีข่าวออกมาว่ามีการถอนตัวภาวนาว่าไม่ใช่คู่เรา เพราะฝ้ายยังมีหวังอยู่ว่าฝ้ายจะได้เล่น ค่ะ
ประเด็นต่อไปเลย
ก็